สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมาเนาะอ่ะอันนี้อันนี้เป็นงานทับทิมแท้นะ กิมหมดเซียงนะปกติจี้ชิ้นนี้พี่ปลาขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะลูกค้านะ สองพันห้าร้อย นะ ทีนี้พี่ปลาก็ทำเป็นสร้อยเป็นเม็ดมะยมนิยมชมชอบเป็น green aventurine เป็นเป็นหยกอินเดียเนาะ หยกอินเดียมีสีขาวสีส้มอะไรเป็นหยกอินเดียแล้วก็ขั้นทัวมารีนอะมีลูกค้าบอกว่า แคปไม่ทันนะพี่ปลา <laughs> ขอประทานอภัยโทษ ขอประทานอภัยนะ โทษได้เออขอโทษพี่ปาพี่ปาขอโทษด้วยนะ เออพี่ปาขอโทษด้วยเออที่ ที่ท่านผู้ชมแคปไม่ทันนะอ่ะ นะคะนี่นะคะ อันนี้ พันพันแปดห้าสิบนะ พี่วาแถมข้อมือให้ให้ให้เส้นหนึ่งนะข้อมือนี่ชุดนี้นะ <laughs> นี่นะจ๊ะ เออ นี่พี่ปาแถมให้นะพี่ปาใจดีแต่ถ้าลูกค้าคนท่านไหนเอ่ออยากได้รุ่นนี้นะสามร้อยห้าสิบนะ <laughs> สามร้อยห้าสิบวันลูกค้าค่ะ นี่นะ สามร้อยห้าสิบนะคะ เอ่ออันนี้คือพี่ปาแถมให้นะจ๊ะอันนี้พันแปดห้าสิบนะอันนี้งานแถมนะไม่มีต่างหูลูกค้าค่อยไปซื้อต่างหูทัวมารีนหรืออะไรใส่ได้นะหรือเวลาซื้อล็อตอื่นค่อยแถมต่างหูอะไรเงี้ยนะเออ ไม่มีต่างหูยังไม่ได้ทำ นะเดี๋ยวถ้าทำยังไงก็ว่ากันอีกที อันนี้ให้พันแปดห้าสิบนะจ๊ะมีชุดเดียวนะจ๊ะ นะคะอันนี้สวยนี่พันแปดห้าสิบนะคะ ใช้ตะขอรุ่นนี้นะว่าอันนี้แกะง่ายหน่อยนะกลัวหลุดจังเลยถ้างานแกะง่ายอ่ะเออ นี่นะ ใช้ตะขอโอเค ก็จะชุดอย่างนี้นะพันแปดห้าสิบนะมีชุดเดียวนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะ พี่ปานั่งทำงานปวด ปวดเนาะปวดต้องตัวเลยลูกค้าก่อนการร้อยงานนี้มันต้องใช้สมาธิแรงกล้านะ ใช้สมาธิแรงกล้า วันนี้มีโรงงานใหม่นะงานเก่าก็ยังอยู่งานใหม่ก็ งานใหม่ฉันก็จะขายนะ งานใหม่ฉันก็จะขาย งานเก่าฉันก็ยังอยู่อ่ะโอเคได้งานใหม่ละ รุ่นนี้นะคะลูกค้าค่ะอ่ะ รุ่นนี้รุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นนี้ให้ให้พันพันสองห้าสิบนะจ๊ะ อ่าตัวสร้อยเป็นโชบารีนนะลูกค้าเป็นสีน้ำฟ้า ตัวหยก ตัวจี้นี่เป็นหยกนะหยกแท้ จี้นี่ถอดออกได้แล้วเราสามารถเอาจี้อื่นมาใส่ได้ เนี่ย จี้ นี่นะ หยกสวยอันนี้ให้พันสองห้าสิบนะคะชุดนี้พันสองห้าสิบ สวยมากค่ะเป็นหยกน้ำฟ้าแต่นี่รุ่นรุ่น รุ่นนี้จะเล็กกว่ารุ่นลูกคิดรุ่นนี้จะเล็กกว่านะคะรุ่นนี้รุ่นนี้ประมาณสี่มิลมั้งเออ นี่นะพันสองห้าสิบนะคะลูกค้าค่ะ พันสองร้อยอันนี้งานลงใหม่นะพันสองห้าสิบนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะคะว่าพันสองร้อยห้าสิบนะอันนี้พันสองร้อยห้าสิบนะลูกค้านะมีเส้นเดียวอ่ะ อ่านี่งานลงใหม่อันนี้เป็นดอกไม้อะรุ่นนี้พันแปดห้าสิบนะจ๊ะอันนี้เป็นดอกโบตันค่ะ เปรียบเหมือนกนกลายโบตันงามสวยทั้งคู่นี่นะ เออของเราก็สวยเหมือนกันอันนี้เป็นหยกเทนะลูกค้านะ เออเป็นดอกบัวตันแล้วก็มีนก นะนะเน้นด้านเมตตามหานิยมคนรักคนหลงจงรักกูหลงกูจงรักกูหลงกูแล้วก็อ่ะเป็นลูกชิดนะคะลูกชิดกินไม่ได้นะลูกชิดนี้ <laughs> ลูกชิดนี้กินไม่ได้นะ <laughs> เป็นลูกคิดลูกคิดนี่กินไม่ได้นะเอ่อคิดเงินก็ไม่ได้นะสวยได้อย่างเดียวนะ <laughs> อันนี้พันแปดห้าสิบอันนี้จี้เอาออกไม่ได้นะอ่าจี้พี่ปาทำชับชับพุดเลยนะอัดกาวพุดปัดพุดปัดจะใช้ตะขออย่างดีนะจับแล้วไม่ดำอืม ถ้าจากอันไหนจับแล้วดำนี่ซีเรียสเซ็งเครียดเครียดนะ งานไหนจับแล้วดำ เฉพาะตัวนี้สี่ร้อยแล้วลูกค้าเฉพาะตัวนี้เออ อันนี้เป็นงานพันแปดห้าสิบนะคะ มีมีรุ่นเดียวนะคะมีชิ้นเดียวนะคะ เอออันนี้เอามาแบบ ขายจี้ไม่ได้ฉันแบบร้อยสร้อยขายเลยค่ะอืม ก็มาดิคะ ก็มาดิคะ <laughs> ลูกค้าอันนี้เป็นลูกชิดหลากสีอุ้ยเด้นมากเลยนะถ้าเป็นลูกลูกชิดหลากสีนะลูกค้านะอ่ะ อันนี้เป็น เป็นหงส์กับมังกรนะคะให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขนะคะชีวิตคู่อันเป็นที่รักของเรา <laughs> เอ่อรักกูหลงกูรักกูหลงกูอะไรประมาณนี้นะ <laughs> นี่นะเออไม่ได้มองไม่ไม่ไม่ได้มองกระท่อมนะลูกค้านะ <laughs> กินไม่เป็น เออขำขำตัวเองอะค่ะเออ อ่ารุ่นนี้จริงรุ่นนี้ต้องต้องขายแบบ พันแปดห้าสิบแต่ว่าเผอิญอันนี้ถูกกว่านิดนึงก็รุ่นนี้ได้พันหกห้าสิบนะจ๊ะนะจ๊ะพรีดพันหกห้าสิบนะอ่า พันหกห้าสิบ งานสวยค่ะลูกค้า เดินมาค่ะ <laughs> อลังการงานสร้างอ่ะมีคุณแม่วัยแปดสิบแปดนะคะอ่ะ มีใครให้มากกว่าแปดสิบแปดบ้าง <laughs> ไม่ได้หัวเราะเยาะนะคือ เออชอบมากค่ะคุณคุณลูกปลาค่ะชอบค่ะอันนี้ขอบคุณ คุณคุณแม่ ที่บอกว่าให้ใส่เบอร์โทรลูกค้าด้วยอะไรเดี๋ยวนี้ทำใส่เบอร์โทรเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ลูกค้ามาจากไหนรู้ไหม <laughs> จากเบอร์โทร ลูกค้าไลน์ไม่มีเลยนะบอกให้ อย่าให้อย่าแพ้นะลูกค้าไลน์ นะลูกค้าเบอร์โทรค่ะแล้วก็พี่ปาจัดการเอสค่ะอืมขอบคุณนะคะ ที่แนะนำพี่ปาจะคอยตามติดแบบว่าเธอต้องใส่เบอร์โทรนะถ้าเธอไม่ใส่เบอร์โทรลูกค้าเธออะเยอะนะแต่แบบประมาณว่า เขาไม่สามารถที่จะ add ไลน์ได้เธอต้องใส่เบอร์โทรอะไรเงี้ย สวยมากลูกค้าแบบเด้นมากเลยนะดูดีดูแพง ก้านน่ะเป็นเงินแท้นะลูกค้านะ ก้านเนี่ยก้านเนี่ยใส่เงินแท้เฉพาะก้านก็เป็นร้อยแล้วลูกค้า ลูกค้าเอ้ยก้านก็เป็นร้อยแล้วนะ <laughs> ช่วยช่วยมาซื้อหน่อยนะแม่ค้าจะได้มีกำลังใจ ช่วงนี้อันใหญ่ๆไอ้เล็กๆไม่ใหญ่ๆใหญ่ๆอะงานงาน งานรับงานรุ่นรุ่นนี้สวยอะลูกค้านี่พันสี่ห้าสิบนะคะ พันสี่ห้าสิบ เมื่อกี้พันหกจะใหญ่กว่าอันนี้ไม่ใช่สี่เฉกอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแฉกนะคะไม่ใช่ลิ้นหกแฉกนะคะ <laughs> ดอกไม้หกแฉกนะคะ ดอกไม้หกทิศนะคะดึงเงินทั้งหมดทิศเก้าตัวเหมือน เหมือนอะไรนะ Black Star อะไรเงี้ยเออ star หรือว่าทับทิม star อะไรเงี้ยอืม ดึงเงินทั้งหกทิศเข้าหาตัว อ่ารุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะคะรุ่นนี้แบบโบฮีเมียน <laughs> โบฮีเมียน modern แบบใส่แล้วดูดีดูแพงใส่แล้วอลังการงานสร้างอันนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะจ๊ะ รุ่นนี้เพราะว่าพี่บักขั้นกับมุกนะคะขั้นกับมุกแทนะแต่ถ้ารุ่นนี้รุ่นนี้สวยอ่ะสวยอันนี้เป็นธาราวดีนะสีเขียว เออแล้วก็นี้เห็นไหมสวยนี่แปดร้อยห้าสิบนะ อ่ะเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ก็สวยอันนี้เป็นมุกนะคะสี่เม็ดเนี่ยมุกบาร็อก อ่าสีทองค่ะสีทองแปดเม็ดนี่ก็มุกสีทองนะเป็นมงคลให้กับชีวิตตอนนี้ไม่มีเงินซื้อทองค่ะซื้อมุกสีทองใส่ โอเคนะ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบเส้นนี้นะแปดร้อยห้าสิบอันนี้งานรถเก่านะ งานรถเก่านะ นะ โอเคงานรถเก่านะจ๊ะเออ ถ้าขายได้ดิดิฉันจะขยันร้อยร้อยร้อยถ้าขายไม่ได้ดิฉันก็จะหยุดหยุดไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ถ้า ยิ่งร้อยยิ่งขายดีนะอ่ะอันนี้มีทั้งงานเก่างานใหม่ อันนี้งานรุ่นนี้หกพันห้านะลูกค้านะอ่ะอันนี้เป็นเงินแท้นะคะแล้วก็มีทับทิมพม่าตรงนี้นะ ตรงนี้ทับทิมพม่าตรงนี้โกเมนแล้วนี้ ทับทิมประมาณสี่สิบห้ากะรัตอันนี้รุ่นนี้ แพงที่จี้นะจี้เฉพาะจี้ก็หกพันห้าพี่ปาก็แถมสร้อยให้ก่อนส่งก็จะล้างให้เรียบร้อยนะจ๊ะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ นะเข้าใจตรงกันนะ เออขายแต่จี้ขายไม่ออกอ่ะต้องทำสร้อย อ่ะลูกค้า อ่ะ อันนี้พันแปดห้าสิบนะคะลูกค้าค่ะอันนี้เป็นลูกคิดนะคะลูกคิดหลากสีเป็นทัวมารีนนะ ทัวมารีนนี้มีทั้ง อันนี้งานสวยเลยลูกค้าอันนี้งานล็อตเก่าของพี่ปาที่พี่ปาซื้อมา งานสวยนะอันนี้เป็นทัวมารีนลูกชิดนะ งานสวย <coughs> นี่นะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้อยู่ที่ พันแปดร้อยห้าสิบนะเข้าใจตรงกันนะหรือจะหกพันห้านะเอามาเทียบค่ะไม่ต่างกันลูกค้าซื้อพันแปดอ่ะไม่ต้องไปซื้อนะหกพันห้านะเออมีเม็ดเดียว อันนี้เส้นอันนี้โอเคงานโอเคพอไปวัดไปวาได้นะพันแปดห้าสิบ อ่า อ่ามีอีกชิ้นหนึ่ง พันแปดห้าสิบเฉพาะสร้อยอ่ะพันแปดห้าสิบ อันนี้ ใส่พร้อมจี้นะอ่า <laughs> พี่ปาขายสร้อยลูกชิ้นเนี้ยพันแปดห้าสิบนะบอกให้อืมถามลูกค้าดู นี่รุ่นนี้พันแปดห้าสิบนะลูกชิด สลับเล็กใหญ่นะคะงานสวยมาก อันนี้ไปมีอ่างทองนะอ่างทองแบบตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเท่ากับพี่ปาขายสร้อยนะแถมจี้ จี้เนี่ยอยู่ที่พันสองห้าสิบแล้วสร้อยพันแปดห้าสิบ อ่าอันนี้โอ้ เดี๋ยวนะ พี่ปาขั้นเฮมาไทยนะลูกค้านะ ทำไมพี่ปาชอบขั้นเฮมาไทยเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเฮมาไทย มันจะ เราจะเอาออกได้ง่ายอะลูกค้าเออนี่เอาออกแล้ว เมื่อกี้มีสองเม็ดหลงอยู่ถ้าเป็นเฮมาไทยอะพี่ปาเอาออกง่าย อันนี้พันแปดห้าสิบนะคะ สวย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้หกพันห้า อ่า ต่างไหมไม่ต่างหรอกเออซื้อพันแปดอย่าไปซื้อนะหกพันห้าห้ามใครซื้อหกพันห้านะคะแพง อ่าเก็บไว้ เก็บไว้เองไว้ลูกให้หลานนะ อันนี้งานรถเก่านะคะพันสองห้าสิบ อ่ะจี้แถมสร้อยอันนี้จี้แถมสร้อย พันสองห้าสิบค่ะจี้แถมสร้อย อ่ะพันสองห้าสิบนะคะ อ่ะพันสองห้าสิบ พวกนี้จี้ไม่ใช่งานเงินนะลูกค้านะอันนี้เป็นงาน เดี๋ยวมันมีข่าวแบบเข้างานอย่างเงี้ย งานแบบงานเนี้ยแล้วก็ไปทำสีทองแล้วทองนี้เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้บอกว่าความหนากี่ไมล์ใช่ไหมเวลาไปป่าทำงานนะอ่ะอย่างเช่นนี้นะ อันนี้ทองเหลืองงานทองเหลืองนะ เอาชุบทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า รุ่นนี้น่าจะความหนาอยู่ที่สามไมครอนนะลูกค้านะ เป็นเครื่องประดับนะลูกค้าจะเอาไปขายร้านทองไม่ได้นะผิดกฎหมายนะลูกค้าเที่ยวไปว่าเดี๋ยวก็เป็นทองแล้วไปขายเทนะอ่าอันไหนทองพี่ปาจะบอกเลยอย่างกำไร สิบแปดเค คืองานทองมีที่มาที่ไป นะมีที่มาที่ไปเพราะว่าลูกค้าเยอรมันสั่งทำแล้วเขาอยากปล่อยของเราก็รับมา แล้วก็ไปขายต่ออันนี้คือเรามีตัวมีตน ติดต่อกันมาเป็นสิบปีละ อันนี้นี่พันสองห้าสิบลูกค้า นี่ อืมอันไหนทองก็ทองนะไม่ต้อง เราอย่าไปหลอกลวงเลยค่ะลูกค้าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน เข้าใจตรงกันนะเสื้อกินไม่ เสื้อเรากินกินแบบกินไม่หมดเส้นนี้สวยมากลูกค้าช่วยซื้อหน่อยสามร้อยห้าสิบบาท สวยจริงๆสามร้อยห้าสิบบาท ใครอยากได้ขนหางช้างยังมีอยู่นะพี่ปาล้างให้ก่อนส่งนะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะ ขนหางช้างแท้นะของแอฟริกาใครกลัวไม่แท้ลองเผาดูนะเขาจะไม่ติดไฟนะคะแล้วก็จะได้กลิ่นแบบเส้นผมอะค่ะ ไม่ใช่เส้นผมบางภูเขานะกลิ่นเส้นผมเหมือนเส้นผมเหมือนหนังสัตว์เหมือนเอาหนังหมูมาย่างอะไรเงี้ยหนังหมูหนังวัวหนังอะไรมาย่างเขาจะหอมหอมพิเศษเลยขนหางช้างนี่จะหอมมากอะอ่า แปดร้อยห้าสิบล้างก่อนส่งนะลูกค้านะ ล้างก่อนส่ง อ่ะ รีวิวงานหินต่อขายไม่ออกก็ต้องรีวิวค่ะต้องต้องมีความพยายามอย่างสูง หกร้อยห้าสิบแล้วพิลาซูรี่นำพาไปหาทรัพย์เรียกทรัพย์เก็บเงินอยู่เลิกใช้จ่ายสู่รุ่ยสู่ร่าย เทพีแห่งโชคลาภได้รับฟุกฟุกลาภก้อนโตหวยหุ้นค้าขายดีนะอาใส่คู่นี้ใส่ละข้างก็ได้ นะคะในราคา ลาพิลาซูรี่นี้หกร้อยห้าสิบนะอ่าถูกหวยนี้จะอยู่ที่เทพีแห่งโชคลาภอ่ะสามร้อยห้าสิบนะคะเข้าใจตรงกันนะไอ้เส้นนี้สวยมากลูกค้า อันนี้ก็สิบสี่มิลนะ ปกติขายอยู่พันสองนะลูกค้านี่ เขาเรียกแก้วนางขวัญให้แปดร้อยห้าสิบพอฉันซื้อมาแพงนะดิฉันซื้อมาแพงนะค่ะอันนี้งานมันหลายปีแล้วนะหลายปีดีดักแล้ว อืม นี่นะแก้วนางขวัญงานสวยมากสิบสิบสิบห้ามิลได้ อุ้ยใส่แล้วสวยลูกค้านี่ นี่เห็นนะเห็นนะสวยไหม อุ้ยใครมาเข้าใกล้ก็เหวี่ยงเลยเหวี่ยงใส่ หน้าผากอะหัวโนนะลูกค้านะอ๋อ เราเราต้องพร้อมตลอดเวลาเวลาเราไปไหนอะไรที่เราสามารถที่เป็นอาวุธต่อสู้เราต้องวางแผนตลอดในการเดินทางเข้าใจไหมพี่ปาไม่ได้นะ มองซ้ายมองขวาถ้าไปข้างนอกไม่ค่อยออกไปไหนว่าอยู่แต่ในบ้านกลัวค่ะเห็นอย่างนี้ไม่ก็กลัวอะไร คือตายไม่เท่าไหร่อะนะกลัวเจ็บเจ็บแล้วพ่อแม่ต้องมานั่งรักษาตัวเองอะเวรกรรมแท้ๆเออจริงใช่ไหมอืมตายไม่เท่าไหร่กลัวไม่ตายอะต้องให้คนอื่นรักษานี้ เออเป็นเวรเป็นกรรมอีกนะอืม ความตายนี้พี่ปาพูดพี่ปาไม่เคยกลัวเลยนะแต่พี่ปากลัวเลยรู้ไหม กลัวการเกิด เห็นคนนู้นเกิดคนนี้เกิดโอ้ยไม่ได้ดีใจเลยนะเพราะเกิดแล้วก็ต้องตายนะกว่าจะตายเราต้องได้รับความทุกข์ความทุกข์ความสุขใช่ไหมกว่าจะตายอ่ะเนาะ อุ้ยมันก็วนอยู่แค่ความทุกข์ความสุขอุ้ยวันนี้กูจะกินอะไรแบบว่า วันนี้จะทำอะไรดีเนาะวันนี้แบบวนเวียนอยู่แค่นี้ชีวิตเนาะเออวนเวียนอยู่แค่เนี้ยกินนอนกินนอนกินนอนเนาะ แต่ที่เรามีประโยชน์เพราะอะไรเราทำเพื่อผู้อื่นการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาชีวิตเราเลยมีค่าที่จริงนั่งกินนอนกินวนเวียนแค่นี้ไม่มีค่าเลยมันรู้สึกธรรมดานะแต่เราพอได้เงินมาเราแบ่งปันรู้สึกมันมันกระชุ่มกระชวยมันอยากมีชีวิตต่อเพื่อผู้อื่นอ่ะเออมันจะทำให้อยากเนี่ยเนี่ยเหมือนลูกค้าอยากมีชีวิตต่อเพื่อแบบมาซื้อของสวยๆพี่ปาอะไรเงี้ยเข้าใจไหม <laughs> อุ้ยได้ใส่ของสวยของงามอุ้ยฉันจะอยู่สักร้อยปีนะจากแปดสิบแปดปีเป็นร้อยปียังแข็งแรงยังคุยโทรศัพท์เหมือนคนอายุสี่สิบห้า <laughs> เข้าใจไหม เหมือนคนอายุแบบสี่สิบห้าเลยแบบอู้ทำไม ดูพี่ปามานานแล้วนะคนที่อารมณ์ดี ไปไหนไม่รอดก็มานั่งดูของคุณปลาไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ฉันได้ดูอะไรประมาณนี้อืม ยินดีนะคะ อัมพันธ์นะคะอันนี้ใส่ยางยืดนะยางยืดจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบแต่ลูกค้าไม่ไม่ชอบยางยืดก็จะเป็นเอ่อร้อยด้วยสเตนเลส งานเกา งานโคเรียไอ้นี่นะไอ้นี่นะ ไอ้ตัวลวดนะงานโคเรียนะคะแล้วก็เอ่อเป็นอันนี้เป็นอัมพันธ์ ทะเลน้ำลึก บอลติก <laughs> ของเทนะพี่ปาลองแล้วนะลูกค้าพี่ปาลองนะอยากให้พี่ปาลองนะ ใส่น้ำเกลือใช่ไหมเออแล้วนำมันลอยอันไหนที่เขาบอกอัมพันธ์ไม่ลอยพี่ปารีเจ็คทิ้งหมดนะ <laughs> อันนี้ลอยนะกล้าท้าเลยลอยค่ะลอยค่ะลอยลอยทะเลค่ะลอยมากเลยค่ะลูกค้าค่ะอ้าว บุ๊กพี่ปายังอยู่นะคะลูกค้าค่ะช่วยซื้อหน่อยนะเหลือสามเส้นละนะ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะ ช่วยอุดหนุนพี่ปาหน่อยนะ ท่านมหาเศรษฐีทั้งหลาย <laughs> อ่ะพันสี่ห้าสิบพันห้าห้าสิบพันหกห้าสิบสวยมากสามใส่ใส่สามเส้นก็ได้ใส่สองเส้นก็ได้ใส่หนึ่งเส้นก็ได้ เป็นมุกที่แบบเกรดสวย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  อ่ะให้ดูเลยว่าเขาสวยจริงๆอ่ะเขาสวยเม็ดเม็ดเกือบโอ้ยสวยนะอลังการงานสร้างนะเอ่อเอ่อ ลูกค้าขานะคะเอ่ออย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ปาด้วยเนาะ นะเผื่อพี่ปาแบบเออมียอดขายเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยจะได้โรงงานสวยๆให้ท่านผู้ชมอีกอ่ะเออประมาณนี้อ่ะเข้าใจปะอืม นะจ๊ะ อ่ะงานรุ่นนี้ก็สวยนะตอนแรกพี่ปาตั้งที่เท่าไหร่รู้ว่าพร้อม พร้อมพร้อมต่างหูอ่ะ เออพี่ปาตั้งอยู่เท่าไหร่รู้ไหม เก้าร้อยห้าสิบ พอรีวิวลืมค่ะอ่าชุดนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะอ่าลดให้ลูกค้าอีกหนึ่งร้อย จากพันสองห้าสิบนะคะเหลือเก้าร้อยห้าสิบแต่ตอนดิฉันเนี่ยรีวิวแปดร้อยห้าสิบไม่กล้าขึ้นน่ะแปดร้อยห้าสิบคือต้องอยู่แปดร้อยห้าสิบนะไม่ได้ไม่ได้เธออย่ามาเก้าร้อยห้าสิบนะลูกค้าไม่ยอมนะลูกค้าพี่ปานะไม่ได้นะไม่ยอม ลูกค้ารุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ สี่ร้อยห้าสิบบาท สวยนะ ใช้หินเกรดโอเคเกรดโอเคทั้งนั้นเลยแบบใช่ไหม เกรดแบบอุ้ยอ๋อชารอยมีอีกเส้นหนึ่งเส้นนู้นขายไปแล้วนะเส้นนู้นขายไปพันสี่อันนี้ชารอยแท้นะลูกค้านะซื้อมาแพงมาก อันนี้ขายหกร้อยห้าสิบพอใครใครจะเอานะซื้อมาแพงซื้อมาประมาณแปดเก้าร้อยอันนี้ให้หกร้อยห้าสิบยังไม่ได้ล้างไม่ต้องล้างสิบเอ็ดมิลนะให้หกร้อยห้าสิบพอชารอยรุ่นอันนี้นะคะ อ่าหมดแล้วหมดเลยอ่ะไม่มีอ่ะไม่ซื้อต่อไม่มีไม่มียายายาให้ซื้อไม่ซื้อละ <laughs> อันนี้ของเก่า อันนี้ก็ของเก่าอันนี้พันสองห้าสิบพอปกติขายอยู่พันแปดห้าสิบนะ อันนี้ไหมเขียวนะ ค่ะไหมเขียว ไหมเขียวเจ้าค่ะไหมเขียว อุ้ยบางคนเขา เขาส่องอะส่องคือ เอาไฟส่องหยกนะหยกหรืออะไรเนี่ยสวยทุกเส้นเลยไม่ต้องกลัวเลยแบบอลังการ ที่แบบมองไม่สวยไปเลยไม่ได้ส่องไฟไงเพราะส่องไฟก็สวย นี่สามร้อยห้าสิบกับลูกค้าสวยมากอืมสามร้อยห้าสวยมากจริงๆอืมแมวกวักค่ะลูกค้าใส่แมวกวัก กวักเงินกวักทองกวักโชคลาภสิ่งไม่ดีไม่กวักนะคะสิ่งไม่ดีหลบไปไกลๆเลยอะไรประมาณนี้นะ เออ ใครอยากให้รีวิวแหวนอะไรก็บอกได้นะช่วงนี้ดิฉันบ้าพลังค่ะร้อยงานนะคะ อ่ะรุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะลูกค้า หยกขาวนะคะแม่กวนอิมสวยนะคะ เอาไปเกี่ยวทำพวงกุญแจอะไรได้เลย จริงๆ อันนี้ได้หมดเลย นี่นะคะ อ่า เกี่ยว เกี่ยวได้ค่ะ ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย สวยนะ แล้วใส่พวงกุญแจเข้าไปเนี่ย งานแบบสวย หรือเราจะใส่ข้อมือก็ได้ เนี่ยสวยมาก สวย อ่า สองเส้นไม่พอ อีฉันจะชอบใส่สามเส้นอะไรประมาณนี้ ก็ใส่ได้ค่ะเนี่ย เย็นฉ่ำเลย เปิดแอร์ร้อนมากลูกค้า ลูกค้าช่วงนี้อย่าประหยัดไฟนะ เดี๋ยวเป็นลมนะ อย่า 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 save นะ ช่วงนี้ เปิดไปเลย ไม่ตายหาเอาใหม่ได้ เออ ขอลูกขอหลาน ถ้ามีลูก บอกช่วงนี้อากาศร้อนนะ จ่ายค่าไฟให้แม่หน่อยนะ จ่ายค่าไฟให้ยายหน่อย เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวยายจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมอ่ะ อากาศร้อนมากเลย ร้อนจริงๆ เออ ร้อน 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 ร้อนแบบเกินบรรยายนะ take care ทุกคนนะ ดูแลตัวเองด้วย อืม เราต้อง เราต้องรักกันนานๆ เราต้องอยู่ด้วยกันนานๆ เราต้องอุดหนุนกันนานๆนะ อย่าลืมนะ อย่าทิ้งฉันนะ <laughs> อยู่ไปกัน แล้วก็ปลอบประโลมจิตใจกัน โอ๊ย ฉันเบื่อเบื่อมาฟังยายปาดิ ยายปานินทาอะไรฉันหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> เออ ต้องฟังยายปานะ เดี๋ยวจะต้องยายปานินทาอะไรฉันหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกท่านนะคะ อ่า ยิ่งคิดถึงยิ่งรักมากก็มาอุดหนุนหน่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พอถ้าลูกค้าอุดหนุนพี่ปามีกำลังใจไง จาก จากไม่มีกำลังใจพอลูกค้าอุดหนุน อุ้ย มันฟูฟุ้งอะไรแบบมีพลังในการทำงานเลย เป็นไหมอะ เป็นเนาะ เออ พอแบบได้แบบทำงานแล้วขายได้อะไรเนี่ย มัน มันเป็นกำลังใจ เส้นนี้พี่ว่าเชียร์เลยนะ สองพันห้าร้อย เหลือ พันสี่ร้อยห้าสิบ สวยมาก อืม สวยจริงๆก็มือสิบหก นะ ไม่ได้โม้ลูกค้าสวยจริงๆ ดู แปดร้อยห้าสิบ พันสี่ร้อยห้าสิบ ยังถูกเลยบอกให้ อืม นะ สวย แล้วถ้าใส่กับไหมทองก็สวยนะ ไหมทองเส้นละ สี่พันห้าร้อย ลดเหลือ สามพันห้าร้อย นะ อีกเส้นนึงขายไปแล้วนะคะ เอ่อ สามพันห้าร้อย เหลือ เออ สี่พันห้าร้อย เหลือ สามพันห้าร้อย อันนี้ พันสองร้อยห้าสิบ เหลือ แปดร้อยห้าสิบ ใส่ด้วยกันสวยลูกค้า หรือจะลงลาพิษอีกเส้นหนึ่ง โอ้ย แต่เขาใส่อย่างนี้สวยนะลูกค้า เห็นไหม สวยเนาะ สวยจริงๆ อันนี้ เออ นี่ คู่นี้สวย ใส่ สวยมากเมื่อก่อน สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย โอเค Goodbye ไปหลับไปนอนนะ ยายปา ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ